โอ้ตายเลยพี่ละ ตัวนี้ตัวใหญ่ครับ โดนครับ นะครับ ตัวนี้น้องจอยของพี่ละหรือเปล่าวะน้องจอยของพี่ละเอกได้วิ่งจัดให้แล้วนะ <laughs> โอ้ตอนนี้เจ็ดต่อสามนะครับอยู่ไม่ได้แล้วนะยืนแล้วนะครับยืนแล้ว <laughs> ปากเข้าให้ โปเข้าให้เรียบร้อยแล้วให้ต้นไม้นะ เนี่ยตรงเนี้ยโอ้ยบอกให้ยิงไม่ยิงว่ะ <laughs> สวัสดีครับพี่น้องวันนี้ผมอยู่ที่ลำตะคองนะครับวันนี้มาหาปลาที่ลำตะคองนะวันนี้เราจะใช้เรือบันไดนะครับในการหาปลาอยู่กับช่างละนะครับนุ่นขมักเขม้นกำลัง ประกอบเรือเตรียมรับลูกค้านะครับว่าพี่ละแกรับรับลูกค้า
สนใจมาได้ครับ
พี่ละแกก็รับลูกค้าด้วยนะ สนใจมา
ใจมาได้ครับ
นั่งเรือบันไดพี่ละได้วันละเท่าไหร่ครับ
ห้าร้อยครับ
วันละห้าร้อยนะครับประกอบเรือให้
ย้ายหมายเองนะครับ
ประกอบเรือให้อย่างนี้แล้วก็ลากไปแล้วก็ พายไปหายิงเอาเอง
อืมแล้วก็พาเข้าหมายแล้วก็
อันนี้นะนะเขาก็มากันเยอะนะวันนี้ วันนี้วันอาทิตย์ด้วยนะครับวันนี้
มหากรรมหาปลา
อบอุ่นแน่นอนครับเดี๋ยวนี้ลำตะคอง
เดี๋ยวดูช่างล่าเอกจะขิงเอกไดวิ่งนะวันนี้
นู่นนู่นนู่น กำลังเตรียมนู่น วันนี้ช่างล่าไปไหนเอกวิ่งไปที่นั่นน่ะ
เอ้ยมันต้องมันต้องดวลกันแล้วเราอ่ะ
<laughs> วันนี้ก็มาหาปลาแบบ
ที่ผายแล้ว
อ่าใช้ฉมวกยิงนะครับเราใช้เรือบันไดขึ้นแล้วก็ขึ้นไปนั่งบนบันไดตรงเนี้ย แล้วก็ใช้ฉมวกยิงขอติดตามให้กำลังใจกันจัดไปครับผม สำหรับ ฉมวกที่เราใช้วันนี้ ตัวนี้เลยจะเป็น ตัวสำคัญในการหาปลาของเราวันนี้นะครับ จัดไปครับไปพร้อมแล้ว ลุย โอเคนะพี่น้อง จอดเรือตรงนี้แหละโอ้น้ำประมาณสัก แปดสิบเซนนะ เดี๋ยวทอดสมอก่อนนะครับ บรรยากาศวันนี้สุดยอดพี่น้องฝนตกเมื่อเช้าแล้วก็หมอกลง ฝั่งเขายางกระทุงนู้นแล้วนี้ เขายายเที่ยงเขายายเที่ยงก็หมอกไม่เห็นยอดเขาเลย
คลิปใคร
สุดยอด
ก่อนนะ
อ๋อ ขึ้นห้างเลยครับ พี่ลาได้ตัวหนึ่งแล้วนะ
อุ้ย
ฮะ
ดึงกันไหม
และแล้วเราก็ขึ้นมาอยู่บนบันไดเรียบร้อยนี่เสียงลั่น แต่ยางกี่เส้นน่ะ
เดี๋ยว
เอาเหรอ
อย่าใส่สองใส่สอง มันเหิน
โอเคพี่ล่าบอกสายยางเส้นเดียวนั้นผมเอาออกหนึ่งเส้น เอ้ามันมันพี่น้อง จวด
ผมจะขิงหรือยัง
พร้อมมา <laughs> จะขิงพี่ละนี่แหละโอ้รอบเขาอยู่นี่พี่ละ
เฮ้ยไม่ได้ไม่ได้ยิงขิงเลยนะ
อ่า อะไรอะไรเล็งอะไรล่ะ
ตัวใหญ่ปะ
เออ โดนเฉยว่ะ
โอ้ยก็บอกให้ยิง
โอ้ ยก็ปล่อยให้มันตัวใหญ่แน่วะนะ
ไม่ได้ต้องยิงขิงเหล็กก่อน เฮ้ย
<laughs> โอ้โหรถไฟมาแล้วจ้า <laughs> โอ้โหนู่น เรือลำเดียวลากมากี่ลำวะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกโอ้ย
แค่ลากสองก็พอแรงแล้ว
<laughs> ลากหกลำอ่ะโอ้ยเกินไป
ถ้าถ้าถ้าไอ้หัวงอกมันไปไม่เป็นหรอก
<laughs> สุดยอด นานาเข้ามายิงปลากันเยอะนะครับวันนี้สนุกสนานพี่น้องอย่าไปซีเรียสมากมายนะครับ ก็มาหาปลาที่ที่ลำตะคอง โคราชบ้านเองเด้อพี่น้องเด้อใครอยากม่วนชื่นกันมา บรรยากาศเช้าๆเหมาะๆแต่ตอนนี้ปลายังไม่ล่องนะครับยังมีเห็นแต่ตัวเล็กๆอยู่ช่างล่ามีเรือบันไดให้เช่านะครับใครอยากมาก็ติดต่อช่างล่าได้
ยังล้างนี่
เอาซัดไปแล้วครับโดนไหมครับ ไม่โดนเหรอ
โอ้ที่ น่ะดูดิมันวิ่งเลยเรือจะล้มอยู่แล้วน่ะ
เฮ้ย โอ้โหอะไรยิงแม่นขนาดนี้ล่ะ
อุ้ยตายทุกตัว
อะไรเนี่ย โอ้แล้วมันจะรอดมาหาผมไหมเนี่ยเพื่อนพิล่านั่งดักทางนู่นน่ะปลามันจะรอดมาหาผมไหมเนี่ย
อ้าว
นี่จะลองปืนดูครับ นี่ตัวเล็กๆ
ต่ำหรือสูง
น่าจะข้าม
ข้ามเหรอ
ข้าม เพราะฉะนั้นต้องเล็งต่ำไว้หน่อยนึง อันนี้ทดสอบทดสอบทดสอบวิถีกระสุนก่อน เอาไม่ข้ามเลยเนี่ยมันถูกปลาอยู่พี่ละ
ไหน ถูกถูกก็ประมาณนั้นแหละ
<laughs> โอ้ก็ประมาณนี้เล็ง เล็งใต้ท้องเลยนะเนี่ยโอ้มันก็พอได้ปิ้งอยู่ได้ละตัวเนี่ย
อ่า ขี่มาเรื่อยๆมันจะมีไอ้ไป้
เนี่ย โอ เกือบข้ามนะ
ปลาอยู่ซ้ายมือแล้วก็ลงซ้าย
แก้ว
ประมาณ
พี่น้องไปกันไปกัน โอ้โดนพี่ละ เฮ้ยไปแล้วไปแล้ว
ตัวผมหรือเปล่า
เฮ้ย
เลยนะ
เฮ้ย
ครับผม
โอ้ตัวนี้เห็นร่องมาลึกๆพี่น้องต้องกดลึกๆหน่อย
ไม่ใช่อะมันคือเห็นรอยตัวเลย จะแม่นน่ะ
โอ้เต็มกลางลำอ่ะพี่ละ
อุ้ยปลาลอยขึ้นผิวน้ำมาบอก
โอ้ ตัวแรกของวันมาแล้วครับตัวใหญ่ครับ อืมมามามา อย่าไปพันอย่าไปพัน
เดี๋ยวยิงซ้ำให้มาดิ
อืมจะมายิงส่งยิงซ้ำอะไรเต็มกลางลำอยู่
ไอตัวเมื่อกี้ตื่นออกไปแน่เลยว่ะ
เออล่องมาลึกๆเห็นดำๆอ่ะ
เจ็บเอกไดวิ่งเลยว่ะ
เออ ขอบคุณครับพี่ล่าที่ปล่อยมาให้
หนึ่ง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 เสมออยู่
<laughs> วูบักใหญ่เหรอพี่ล่าวูสองตัว <laughs> อู้ใหญ่จริงว่ะปลาลำตะคองนี่ อืม อยากให้พี่น้องได้ดู นี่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  บักใหญ่
แบ่งผมนะผมกัดที่ไปให้อ่ะ
<laughs> ขอบคุณครับต้องต้องขอบคุณพี่ล่านะเพราะว่าเมื่อกี้พี่ล่ายิงไม่โดนนะครับ <laughs> เราจงมอบตัวเดี๋ยวนี้ขณะนี้มือปืนได้ล้อมท่านไปหมดแล้ว <laughs> นี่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  มองไปไหนมีแต่มือปืนนะครับ <laughs> มันจะรอดไปไหน จัดไปครับมวนกุ๊บพี่น้อง อู้นะพี่น้องเลยไกลครับ โอ้โหมาถึง ยกไว้ตั้งเป็นศอกยังไม่ถึงเลยอ่ะ โนนอีกตัวหนึ่งนะครับตัวนี้ไม่ทันเปิดกล้องพี่น้อง ใช้ใหญ่ใหญ่อยู่นะตัวนี้ ล่องมาครับล่องล่องไป กลัวเปิดกล้องไม่ทันนะครับ ซัดก่อนเลย เรียบร้อยครับตัวที่สองครับไซส์งามๆมาแล้วครับพี่น้องมา นี่พี่น้อง ใส่โบโบทั้งนั้น ปลาลำตะคองนี่ของแท้ของแท้มันต้องแบบนี้ครับของแท้ ลำตะคองหวานเจี๊ยบ อ๋อพี่ละโดนอีกแล้วนะครับนู่นครับ ดึงแรงๆ โอ้ยโอ้ยตัวใหญ่ด้วยโอ้ โอ้ยปลานิลลำตะคองนี่มีแต่ โลกว่าทั้งนั้นเลยพี่น้องเอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยอย่าขาดนะอย่าขาดนะ ติดมายาลาบเอาดึงแรงๆเอาดึงเอาหนึ่ง <laughs> เลยครับได้หมดได้หมดแล้วครับได้หมดแล้วครับโอ้ยมันหันหันก้นให้ว่ะ
นี่
มันหันก้นให้ว่ะ
ใจเย็น
ยิงก้นเลย โอ้ยถึกเสยว่ะ <laughs> โอ้ หันก้นให้เหรอ พี่ละก็ไล่ป่าผมใหญ่เลยพี่ละนี่ โอ้ยโอ้ยโอ้ย
น้อยไม่นับไม่นับ
โอ้ยไซโลโล นี่ไม่น้อยหรอกโลกว่านู่นแหละ โอ้ใช่โลพี่ละใช่โล เออ อืมหันก้นให้ยิงก้นตามก้นเลย <laughs> จัดไปพี่น้องแก้วฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วย อย่าไปครับ อู้นู่นนะพี่น้อง ใจวิ่งเราไปเลย โอ้ยิงตัวน้อยขึ้นโดนตัวใหญ่วะ <laughs> เฮ้ย ผมยิงลูกตามันพี่ ไม่ขาดหรอก <laughs> เชื่อผมนี่ เนี่ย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 เห็นไหมผมผมบอกแล้วผมยิงลูกตามัน เฮ้ยยิงได้สองตัวว่ะพี่ละ เอ้ยได้ปลาทูเฉยว่ะ โอ้ยลำตะคองก็มีปลาทูนะพี่น้อง มาไงอีก โอ้ ได้ปลาทูเฉยเลย โอ้ได้สองตัวเฉยเลยพี่น้อง หมานคัก เดี๋ยวมันกำลังติดหญ้าอยู่ เออเนี่ยพี่ละเอ้ย เออ โอ้โห ได้สองตัว แก้วจัดไปครับ เดี๋ยวลงไปเอาปลาก่อนพี่น้องเดี๋ยวเก็บปลาใส่ถังด้วยถ้าไม่ถ่ายคลิปไว้ใครจะเชื่อ มันยิงปลาทีเดียวได้สองตัวเนี่ย <laughs> มายังไงเว้ยนี่ตัวนี้ผมยิงผมเห็นตัวนี้นะตัว เล็งใส่ตรงนี้ปุ๊บเข้านี่ทะลุมาโดนตัวนี้อีกนะ ได้สองตัวนะพี่น้องแจ๋วเลย หนึ่งสองสามสี่ห้าห้าตัวละเอาเอาเอาหลังเอาหลังเนี่ยได้ได้ได้ดู
มันสันหลังเอา
โดนเฉย โอ้คนมันแม่นเนาะ ผมยังไม่พร้อมนะครับ กำลังลงมาเอาปลาอยู่ครับ กำลังเดือดเลยครับเขากำลังซัดกันปุ๊บปะปุ๊บปะเลย ไปครับยาวไปครับผม นี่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 โผล่ขึ้นมาพอดีเลยครับ โอ้เข้าให้เรียบร้อย โอ้ย ขึ้นลูกดอกพอดีเลยครับโผล่ขึ้นมาพอดีเลยครับ เรียบร้อยทีครับ โอ้ โอ้พี่น้องพี่น้อง โอ้เอาละเอาละ โอ้โหลูกดอกแรงมากนะครับ ใส่ลูกดอกใส่ยางเส้นเดียวยังทะลุปลาแล้วก็นู่นเสียบลงไปดินนู่นเลยนะ สุดยอดยางแปซิฟิก เส้นเดียวนะครับรู้เรื่อง แบบนี้ก่อนมันสมกับอยากมาหน่อยลำตะคองอ่ะ หวานเจี๊ยบพี่น้องเอ๋ยนี่ เบลอเลย จัดไปครับผม หย่อนลงไป แล้วใต้ต้นไม้นะ เนี่ยตรงเนี้ยโอ้ยบอกให้ยิงไม่ยิงว่ะ
โอ้ยกำลังจะยิง
<laughs> โอ้ตัวขาวบัวมัวขี้โม้อะไรอ่ะ <laughs> เอาโดน
โอ้ตาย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 
อย่าอย่าติดอย่าติดนะ
บอกเราแต่ยิงเองโอ้ไม่ไหวว่ะ
โอ้ บอกให้ยิงไม่ยิงอ่ะ ติด
บอกเราแต่ยิงเว้ย
โอ้ติดสายพันรอบ
พี่ล่าพี่เล่าเนี่ยว่าจะให้เรายิง
<laughs> มันบังต้นมันจะลาบผมนึกว่าพี่ไม่เห็น
เห็นหัวแล้วเห็นหัวโผล่
<laughs> มันหันก้นนะอยู่เมื่อกี้ว่าจะไม่ยิงอยู่เลย เออ
เอาทุกดอกเลย
มัดไว้นี่แหละครับติดไอ เชือกพัดรอบเขาแล้วดึงไม่มาแล้วมันอยู่คนละฝั่งกันหัวหน้าเดี๋ยว
นี่นี่ ไหนตรงไหน
โอ้นะ
ปวดใต้ท้องเยอะพี่แรงๆอ่ะ
โอ้ตายเลยพี่ละ โอ้ตายเลยพี่ละ ยิงยิงปลาเน่าเนี่ย <laughs> หนาวเห็นเหรอ โอ้ ไหลสวยด้วยนะเนี่ยตัวนี้ โอ้เกือบสองโลพี่ละเอ้ยตัวนี้ปากอ้ามงับมาเลย
โอ้ยไม่ถึงหรอก โลห้าก็ว่าใหญ่แล้ว
<laughs>
ไม่เป็นไรต้องให้แบบจะให้ใหญ่อย่างเดียวเลย
โอ้ยังไงอะยังไงอะ <laughs> จัดไปพี่น้องฝากกดไลค์กดติดตามให้กำลังใจกันครับผม โอ้ตอนนี้เจ็ดต่อสามนะครับอยู่ไม่ได้แล้วครับยืนแล้วนะครับยืนแล้ว
ยิงตั้งนานแล้ว
<laughs> อยู่ไม่ได้แล้วยืนแล้วนั่งนั่งติดแล้วนะครับ ไม่โดนอ่ะรีบยิงอ่ะโอ้โหมันนี่นี่นี่รอยนี้
นี่เอา
ปอเข้าให้ โอ้ไม่โดนเหรอพี่ละ
หาเอ้ยไม่โดน
โอ้ <laughs> ขิงกันดีนะไม่โดนสักคน มู เออจะยิงน็อกให้พี่ละดูสักหน่อยจะขิงพี่ละสักหน่อยอดแดกพี่น้องเลยเอาไหมครับเอาไหม <laughs> ไหนไหนโอ้ยไอ้จอยไอ้จอยพี่ละนั่นพี่ละ
โอ้ยน้องจอยผม
<laughs> น้องจอยพี่ละน้องมันจัดให้แล้วนะ <laughs> โอ้กลางแดงเป็ดบักสองโลตัวนี้ <laughs> จัดไปพี่น้อง เอ้าฟุกโดนเฉยเลยพี่ละ โอ้ยิงไปเงี้ยฟุกเฉยเลยว่ะ <laughs> นายมันกำลังเก็บปลาอยู่ <laughs> บอกปลาขึ้นหน้าผมนี่มัน ชี้เป้าให้นะครับ นี่ ตัวนี้น้องจอยของพี่ละหรือเปล่าวะ น้องจอยของพี่ละเอกได้วิ่งจัดให้แล้วนะ <laughs> เอาติดอีกแล้วมั้งพี่ละเอ้ย ดิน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 หลุดมาหลุดมา เออสะเอ๊บอก ได้เรื่องเลยวะ แจ๋ว ไปแล้วเหรอ ไปตรงไหน
น้ำแดงไล่ลูก น้ำแดงไล่ไม่ว่าเอกนี่วิ่งได้เยอะกว่าอีก
<laughs> ไอประเด็นที่สองนี่แหละสำคัญเลยใช่ไหม <laughs> โอ้ เต็มกลางลำอ่ะ ยิงอย่างไกลโดนเข้า เต็มกลางลำ จัดไปครับผม ครับ
เปิดคลิปอีกแล้ว
โอ้ยข้ามเฉยเลย กะว่ามันไกลผมยกข้ามไว้ข้ามเฉยเลยพี่น้อง พลาดแล้วตัวนี้ โอ้นู่น โอ้ ตกต่ำโอ้ยเมื่อกี้ก็ข้ามวันนี้ก็ตกต่ำเขาเนี่ยพลาดอีกแล้วพี่น้องเฮ้ย น้ำแดงดันมาแล้วพี่น้อง น้ำมันมาจากทางนี้ คลองคลองสองอยู่ น้ำมันดันมา เริ่มแดงหมดแล้วเมื่อเช้านี้ไม่แดงเลยนะ ตอนนี้น้ำเริ่มดันมาแดงแดงมาแล้ว ปลาเริ่มหายนะครับเดี๋ยวย้ายกันพี่น้อง มันพันสาย รอบเขา ดึงไม่มา ดูตัว เบลอบลา เก็บปลาก่อนครับแล้วก็ย้ายหมาย โดนอีกแล้วนะครับย้ายมาที่ใหม่ครับ ล่องมาขาวๆนะครับ ไม่ทันจะเปิดกล้องนะครับตัวนี้ มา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 อย่าไป อย่าไปซุน อย่าลาบ สายสวยอยู่นะตัวนี้ เห็นแต่ขาวขาวโบโบขาวโบมา นู่นนะ ยิงไกลอยู่นะไปนู่นแล้วไปนู่นแล้วไปนู่นแล้ว โอ้ เต็มลำนะครับ ปลาตัวนี้ ไซส์สวยนะครับตัวนี้ โอ้ไซส์สองโลได้ไหมตัวนี้พี่น้องเอ้ย โอ้โหเต็ม เดี๋ยวขาอยู่นั่นแล้วพี่น้องเดี๋ยว เก็บสายกันแป๊บนึง โอ้โห ปลาตัวเบลเลอร์เลย น้องปลาลำตะคอง มีแต่ไซส์โบโบ โลกว่าโลกว่าทั้งนั้นเลย จัดไปครับอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกันด้วยใครที่สนใจ แว่นตาก็สั่งได้นะครับ ใส่แล้วเห็นปลาชัดเจนครับตัวนี้ โทรมาเลยศูนย์ แปด แปด สี่ ห้า เก้า เจ็ด สี่ หก เจ็ดจัดไป ขึ้นใกล้ๆผมเลยครับพี่น้อง โดนครับ โอ้โหสายวิ่งปวดเลยพี่น้อง ขึ้นใกล้ๆเลยครับตัวนี้ ดึงมาอย่าไปพันต้นไม้รับ โดนครับเต็มๆครับตัวนี้ เรียบร้อยไปอีกหนึ่งครับ โอ้ยหมาน โอ้ยเกือบข้ามนะ เกือบข้ามนะพี่น้อง ปึ๊บ โอเค ครับสองตัวครับพี่น้อง ไม่โดนเหรอ สายวิ่งอยู่มั้ง เฮ้ยไม่โดนจริงอ่ะ โอ้โห อือหือโอ้นี่นี่ตัวใหญ่ตัวใหญ่ ตัวนี้ตัวใหญ่ครับ โดนครับ สายสวยอยู่ครับแต่ว่าไม่ถึงกับโบ้นะ น่าจะเจ็ดแปดขีดได้นะครับตัวนี้ คือไซส์มันสวยกว่าเขาอะ เห็นนี่มันจะรู้รู้เลยว่า ตัวนี้มันจ่าฝูงอะไรประมาณนี้ <laughs> เพราะฉะนั้นเราก็ เลือกจัดเอานะครับ โดนครับพี่น้อง โผล่ขึ้นมาเห็นหัวเลย โอ้สายวิ่งสายวิ่งสายวิ่ง อืม พิละไม่อยู่แล้วไม่มีใครให้ขิงว่ะ <laughs> มีใครแย่งยิงปลา ใส่สวยอีกแล้วพี่น้อง หวานเจี๊ยบนะพูดนะพูดนะเต็มกลางลำนะครับ อืม พอได้อยู่ มัดขึ้นมาเลย อือหือ นี่ แจ๋ว หันมาอีกทีมันลงไปแล้วอ่ะ โอ้นี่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  ดึงมาถึงจุง ดึงมาถึงจุง ปากเข้าให้ เรียบเลย โอ้ยสายวิ่งอย่างแรง โอ้ตัวใหญ่ได้เนี่ยตัวใหญ่ได้เนี่ย ตัวใหญ่นั่นเนี่ย ตัวใหญ่นั่นเนี่ย โอ้โห ตัวขาวโบ๊ะโบ๊ะมาใต้ใต้เรือเลยตัวเนี้ย <laughs> ลองมาตัวขาวโบ๊ะใต้เรือเลย ยกขึ้นเรือไปก่อนครับเรียบร้อยโอ้โหโบโบเลยพี่น้อง แจ๋ว โอ้โห เต็มถังแล้วพี่น้อง <laughs> ปิดฝาปิดฝาเดี๋ยวมันจะโดด พี่น้อง เริ่มตั้งเขาแล้วนะครับ มืดกึบเลย ตอนนี้ก็เวลาบ่ายยังไม่ถึงบ่ายโมงนะเหลืออีกสิบห้านาทีบ่ายโมง เที่ยงสี่สิบห้านาทีแล้วนะครับ ลมก็แรง คลื่นซัดตุ้มทึมๆเลย หนีกลับบ้านก่อนแล้วด้วยเนี่ยมาอยู่แล้ว ดูลักษณะอาการแล้วมัน ไม่ไม่ work แล้วไม่ work แล้วเดี๋ยวฝนจะตกใส่หัว ต้องหนีก่อนนะหนีก่อนนะ ดูปลากันนะครับพี่น้อง นี่เลยนะครับนี่จะเทลงมาเลย น้ำแข็งอยู่ในนี้ด้วย เดี๋ยวมันจะเทไม่หมด อ่ะ ทุกตัวนี่ไซส์โล up นะครับ ดูไซส์ปลานะนี่ นับดูกันครับ หนึ่งตัว สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สาม สิบสี่ สิบสี่ตัวนะครับ ครึ่งวัน ก็ครึ่งวันนะพี่ละนะ ครึ่งวันนะ ได้สิบสี่ตัวนะ <laughs> เดี๋ยวรอดูของช่างละนะครับ ตอนเย็นว่าแกจะได้กี่แต้มนะครับ เออ ลงขันกันอยู่นะครับว่าใครได้เยอะกว่ากันจะได้กินเนื้อย่างเนื้อซอยจุฟรีนะครับ <laughs> ผมได้กี่ตัวนะสิบสี่ใช่ไหมเออ โอเคพี่น้อง ก็เดี๋ยว กลับก่อนนะครับ เดี๋ยวฝนมันจะตกก่อน ผมจะหนีก่อนละ ลมมันเข้าด้วยแล้วก็ฝนจะตกด้วย ใครที่อยากมาก็มาได้นะครับ นานะเขาก็มากันเยอะแยะมากมายนะนี่รถจอดเต็มเลย เขื่อนลำตะคองนะครับ ได้กันทุกคนครับปลากำลังเด้งดีช่วงนี้ ใครสนใจอยากมาหาช่างละก็มาได้ จัดไปครับผม ฮัลโหล ได้กี่ตัวแล้วพี่
ได้เพิ่มมาสักสามสี่ตัว
อ้าวอย่างนี้ก็เสียเนื้อดิอย่างนั้นน่ะ
ได้กี่ตัว
สิบสี่ตัวกลับแล้วเนี่ย
เฮ้ยผมยังไม่ผมยังไม่กลับผมก็ยังนับได้ต่อเรื่อยๆ
เอ้า <laughs> เอาเปรียบกันตัวนี้
อ๋อมันก็แล้วแต่ดิไม่ได้กำหนดว่าต้องกี่กี่ชั่วโมงอ่ะ
โอ้ ต่อให้เอางั้นต่อให้ถึงตอนเย็น
โอ้ตายเลยอ่ะ
ต่อให้ถึงตอนเย็นนะ <laughs> โอเคมันหมานพี่
โอเค
ครับสวัสดีครับ
ไม่ว่ากัน